ความหมายเลขสี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดพลังมหาจักรวาล เลขสี่สิบเอ็ดนี้เป็นเลขที่ดีมาก เป็นพลังมหาจักรวาล มีความรุ่งโรจน์สุขสบาย เป็นคนฉลาดชีวิตไม่ตกต่ำ มีคนคอยช่วยเหลือมากมาย มีคนอุปถัมภ์เพื่อนมิตรสหายมาก บ่งถึงความสำเร็จในชีวิตเป็นอย่างดี ผู้ใหญ่มักจะให้การอุปถัมภ์ ปัญญาว่องไวมีสมองปราดเปรื่อง ตั้งแต่วัยเด็กเป็นคนเข้ากับมิตรสหายได้อย่างสนิท ควรเสริมชะตาด้วยการทำบุญ ความหมายเลขสี่สิบสอง สี่สิบสองพลังโรแมนติก เลขสี่สิบสองเป็นเลขมงคลยิ่ง สี่ดาวพุธ รวมกับสองดาวจันทร์ รวมกันได้หกดาวศุกร์ เป็นคนใจเย็นมีจินตนาการกว้างไกล อารมณ์ศิลปะชอบกวีนิพนธ์ มีจิตใจละเอียดอ่อนโรแมนติก มีความละมุนละไมในสายเลือด มีหัวทางประดิษฐ์คิดค้น สมองแจ่มใสมาก สู้ชีวิต เรื่องรักและการงานสำเร็จดังใจ มีเงินทองไม่ขาดมือ ชีวิตประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี มีมิตรสหายมาก มักเป็นที่รักแก่คนทั้งมวล ความหมายเลขสี่สิบสาม สี่สิบสามพลังวิปริต เลขสี่สิบสามมีศัตรูคอยกลั่นแกล้ง อยู่เบื้องหลังตลอดเวลา มีอุปสรรค ความทุกข์ ความผิดหวังล้มเหลว ความหมายเลขสี่สิบสี่ สี่สิบสี่พลังส่งเสริมความสำเร็จ เลขสี่สิบสี่เป็นเลขที่ส่งเสริมทุกด้าน ทั้งหน้าที่การงานการเรียน ความรัก ส่งเสริมความสำเร็จทุกด้าน ไม่ลำบาก มีผู้ใหญ่คอยเกื้อหนุน แต่เลขสี่สิบสี่นี้รวมกันได้แปดทำให้หลงระเริง ระวังอย่าประมาทในการดำรงชีวิต ดวงชะตาถือว่าดี มีเพียงจุดเสียเล็กน้อยเท่านั้น จุดเสียคือคุณเป็นคุณใจน้อย เอาแต่ใจตัวเอง ถ้าแก้จุดนี้ได้จะดีมาก ความหมายเลขสี่สิบห้า สี่สิบห้าพลังการสู้อีกครั้ง เลขสี่สิบห้าดวงดีมาก ดาวสี่พุธ กับดาวห้าพฤหัส รวมกันได้เก้าดาวเกต การงานก้าวหน้า ปัญญาดีฉลาดหลักแหลม ใจสู้ไม่ถอย ก้าวหน้าตลอดเวลา มีคนคอยช่วยเหลือโชคดีมีลาภ เจริญรุ่งเรือง ชีวิตมักจะมีโชคอยู่เนืองๆ มักจะประสบโชคอันไม่คาดหวังอยู่บ่อยๆ สติปัญญาแจ่มใสดีมาก และจะได้รับความร่วมมือจากทุกวงการเป็นอย่างดี ความหมายเลขสี่สิบหก สี่สิบหกพลังแห่งโชค เลขสี่สิบหกมีความสุข มีความสำเร็จมีเพื่อนมาก เสียอยู่นิดตรงที่เป็นคนใจอ่อน มักตกอยู่ใต้อิทธิพลคนอื่นได้ง่าย ความหมายเลขสี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดพลังแห่งความเพียร เลขสี่สิบเจ็ดมักจะใจอ่อนเชื่อคนง่าย แต่ถ้าดื้อรั้นขึ้นมาก็ยากที่จะหยุดได้ ต้องระวังการหลงผิด ชีวิตกว่าจะประสบความสำเร็จ ต้องเหนื่อย และต้องใช้ความพยายามและอดทนสูง
ความหมายเลข สี่สิบแปด สี่สิบแปด พลังการหลง เลข สี่สิบแปด ไม่ดีเลย ควรระวังอย่าเชื่อใจใครง่ายๆ จะถูกจูงหวานล้อมหลงผิด ระวังจะประสบอุบัติเหตุ มักมีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน ความหมายเลข สี่สิบเก้า สี่สิบเก้า พลังความยุ่งยาก เลข สี่สิบเก้า ไม่ค่อยดี มีความอับโชค ชีวิตมีอุปสรรค มักถูกอำนาจมืดคุกคาม ถ้าเป็นสุภาพสตรีจะถูกญาติสามีกดดันกลั่นแกล้ง ความหมายเลข ห้าสิบ ห้าสิบ พลังแห่งปัญญา และความสามารถ เลข ห้าสิบ ดวงดีมาก โดยเฉพาะเรื่องปัญญา มีความสามารถ ดีเด่นทางทำงานต่างประเทศ มักพบคู่รักต่างแดน เป็นคนมีญาณพิเศษมีบุญ ถ้าทำธุรกิจติดต่อกับชาวต่างชาติ เช่นธุรกิจส่งออกเป็นต้น จะประสบความสำเร็จอย่างดี